กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำ จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2539 มีสมาชิกครั้งแรก 7 คน ปัจจุบันมีสมาชิก 40 คน มีการบริหารจัดการเหมือนสหกรณ์ โดยมีการระดมทุน มีฝ่ายผลิต มีฝ่ายการตลาด มีการแบ่งเงินปันผล และมีการให้สมาชิกกู้ยืมเงิน กลุ่มเป็นจุดสาธิตและเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ของชุมชน โดยมีกลุ่มองค์กรหรือชุมชนอื่น สามารถเข้ามาศึกษาดูงาน และสมัครเป็นเครือข่ายได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มรายได้นอกภาคการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชุมชน โดยนำเอาวัตถุดิบหลักคือเนื้อหมู มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และได้นำวัตถุดิบอื่นที่มีในหมู่บ้าน มาใช้เป็นส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์ เช่น กระเทียม พริก พัฒนาสินค้าจนได้รับมาตรฐานอย.สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลา เช่น แหนมปลา กุนเชียงปลา ปลายอ ปลาส้ม จากเดิมที่มีเพียงแหนมหมู หมูยอ แหนมซี่โครง ตอบรับกระแสนิยมคนรักสุขภาพที่นิยมบริโภคปลา และพัฒนารสชาติที่แปลกใหม่ เช่น หมูยอไส้อั่ว กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ 1 ตำบลริม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่สงบร่มรื่น มีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระเบียบ สะอาด ถูกสุขลักษณะตามหลัก 5 ส อย่างครบถ้วน กลุ่มมีการจัดทำป้ายชื่อกลุ่มอย่างชัดเจน พร้อมแสดงโครงสร้างคณะกรรมการบริหารและทะเบียนสมาชิก ที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส มีระเบียบและกติกาในการบริหารจัดการที่ชัดเจน สมาชิกทุกคนร่วมกันปฏิบัติตาม เพื่อความยุติธรรมต่อทุกฝ่าย เอกสารและหลักฐานทางการเงินของกลุ่ม ได้รับการจัดเก็บอย่างเป็นระบบโปร่งใสและตรวจสอบได้เสมอ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำมีความหลากหลายทั้งแหนมหมู หมูยอ กุนเชียง และอีกมากมาย ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำของเรา ก่อตั้งขึ้นจากความตั้งใจของชาวบ้าน ที่ต้องการสร้างรายได้เสริมจากการเลี้ยงสัตว์ในชุมชน เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ และค่อยๆเติบโต ด้วยความร่วมมือสามัคคีของสมาชิกทุกคน ด้วยความมุ่งมั่นและการบริหารจัดการที่ดี กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำจึงเป็นแบบอย่างของการรวมพลังชุมชน เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างความยั่งยืนให้กับท้องถิ่น 2. ด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ช่วยให้กลุ่มสามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่อง เงินทุนที่ได้รับนั้น กลุ่มได้นำไปใช้ตามโครงการที่ได้รับอนุมัติอย่างครบถ้วน โดยยึดหลักความโปร่งใสและตรวจสอบได้ กลุ่มมีการวางแผนการใช้เงินทุนอย่างชัดเจน ทั้งในด้านการจัดซื้อวัตถุดิบ เครื่องจักร และการพัฒนาศักยภาพของสมาชิก พร้อมทั้งดำเนินงานตามแผนที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มมีวินัยทางการเงินที่เข้มแข็ง มีการชำระคืนเงินทุนตามกำหนดในสัญญาอย่างเคร่งครัด และไม่เคยผิดนัดชำระ จากการบริหารจัดการที่มีระบบ กลุ่มสามารถสร้างกำไรจากการดำเนินกิจการได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่สำคัญ เงินทุนที่ได้รับยังช่วยให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ดีขึ้น สร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คือพลังสนับสนุนที่สำคัญ และกลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำคือแบบอย่างของการใช้เงินทุนอย่างมีคุณค่า สร้างประโยชน์อย่างแท้จริงแก่ชุมชน 3. ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำไม่เพียงแต่ส่งเสริมอาชีพและรายได้เท่านั้น แต่ยังยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกทุกครัวเรือนอย่างรอบด้าน ในปีพุทธศักราช 2568 สมาชิกทุกครัวเรือนของกลุ่ม ผ่านเกณฑ์การประเมินตามแบบจปฐ.ครบทุกตัวชี้วัด แสดงถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคง สมาชิกกลุ่มทุกครัวเรือนยังได้รับสิทธิ์เข้าถึงสวัสดิการของชุมชนและรัฐอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การรักษาพยาบาล หรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและชุมชน คือสิ่งที่กลุ่มให้ความสำคัญ เพราะการมีส่วนร่วมและความสามัคคีคือรากฐานความสุขที่แท้จริง อีกหนึ่งความสำเร็จคือการส่งเสริมวินัยทางการเงิน สมาชิกทุกครัวเรือนมีการออมเงินเป็นประจำ สร้างหลักประกันทางเศรษฐกิจให้กับครอบครัว จากการทำงานร่วมกัน สมาชิกทุกครัวเรือนสามารถผ่านเกณฑ์จปฐ.ด้านรายได้อย่างครบถ้วน มีชีวิตความมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำไม่เพียงสร้างงานสร้างรายได้ แต่ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสมาชิกและครอบครัวได้อย่างแท้จริง 4. ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำมีความใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนแรก ด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบปลอดภัย ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ด้วยแนวคิดการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง กลุ่มสามารถต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค เช่น แหนมหมูชีวภาพเสริมโปรไบโอติกที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ สมาชิกกลุ่มยังได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูตร การยืดอายุสินค้า หรือการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ทันสมัยและมีมาตรฐาน ความมุ่งมั่นของกลุ่มนำไปสู่ความภาคภูมิใจ ผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งรายการได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป และได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานที่กำหนด ด้วยมาตรฐานที่เชื่อถือได้ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับการยอมรับจากลูกค้าอย่างกว้างขวาง ทั้งในชุมชนและตลาดต่างจังหวัด การพัฒนาผลิตภัณฑ์คือหัวใจของความยั่งยืน กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำจะก้าวต่อไปด้วยนวัตกรรม ความรู้ และความตั้งใจ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับทุกชิ้นงาน 5. ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำให้ความสำคัญกับการพัฒนาช่องทางการตลาดด้วยการจัดทำแผนธุรกิจที่ชัดเจน ทั้งตลาดในชุมชน และขยายสู่ตลาดภายนอก สมาชิกกลุ่มได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เช่น การใช้สื่อออนไลน์ การสร้างแบรนด์ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ปัจจุบันกลุ่มอาชีพมีช่องทางการตลาดที่ครอบคลุม ทั้งภายในชุมชนผ่านตลาดนัดชุมชน และภายนอกชุมชนผ่านงานแสดงสินค้าระดับจังหวัดและภูมิภาค กลุ่มยังเข้าร่วมโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งช่วยเปิดโอกาสในการพบปะลูกค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง กลุ่มยังมีช่องทางการตลาดทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์อย่างน้อย 2 ช่องทาง ได้แก่การขายผ่าน Facebook และการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Shopee ซึ่งช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการวางแผนอย่างรอบคอบและการปรับตัวให้ทันกับยุคสมัย กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำพร้อมจะก้าวสู่ตลาดที่ไกลขึ้น ด้วยความภาคภูมิใจในคุณภาพและความจริงใจที่ส่งถึงมือผู้บริโภค 6. ด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มอาชีพ กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำได้รับการขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 กลุ่มนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมทั้งด้านการผลิต ด้านการจัดการต้นทุน และการดำรงชีวิตของสมาชิกสู่ความยั่งยืน ตลอดเส้นทางกลุ่มไม่เคยหยุดพัฒนาศักยภาพของสมาชิก ผ่านการอบรม การสาธิต และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อยกระดับความสามารถอย่างต่อเนื่อง สมาชิกยังได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่น ทั้งในระดับตำบล จังหวัด และภูมิภาค เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ และเชื่อมโยงเครือข่ายความรู้ กลุ่มยังเป็นพลังสำคัญของชุมชน สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะและช่วยเหลือสังคม สะท้อนถึงบทบาทของกลุ่มอาชีพที่ไม่เคยจะหยุดแค่การผลิต แต่เติบโตเคียงข้างชุมชน กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยพลังของคนกลุ่มเดียวกัน ที่เชื่อในความรู้ ความร่วมมือ และคุณค่าของชุมชน 7. การบริหารจัดการหนี้กองทุน กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำยึดมั่นในความซื่อสัตย์และมีวินัยทางการเงินมาโดยตลอด ปัจจุบันไม่มีหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เกินกำหนดชำระแม้แต่รอบเดียว นี่คือเครื่องพิสูจน์ถึงความรับผิดชอบร่วมกันของสมาชิก ความโปร่งใสในการบริหาร และความสำเร็จในการวางแผนการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ 8. เทคนิคและวิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ เบื้องหลังความสำเร็จของกลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำคือการบริหารจัดการที่มีระบบ ด้วยการวางแผนอย่างรอบคอบ แบ่งหน้าที่ที่ชัดเจน และใช้การตัดสินใจร่วมกัน กลุ่มใช้เทคนิคประเมิน ปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกเสียงจากสมาชิกกลายเป็นพลังขับเคลื่อนกิจกรรม และสร้างความรู้สึกการเป็นเจ้าของร่วมกัน การจดบันทึกบัญชีที่ชัดเจน การใช้เงินทุนอย่างรอบคอบ และความโปร่งใสคือหัวใจของการสร้างความไว้วางใจทั้งภายในกลุ่มและภายนอกกลุ่ม เพราะทุกคนทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ และเราก็เชื่อว่าความสำเร็จไม่ใช่ปลายทาง แต่คือการร่วมเดินทาง กลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำจึงก้าวมาได้ไกล และจะก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน ก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่จากกลุ่มอาชีพแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านท่าค้ำสู่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ร่วมด้วยช่วยกัน พัฒนาอาชีพ พัฒนาคน พัฒนาชุมชน